นาบุญที่ดี เขาวัดกันตรงไหนหรอ เข้าทางธรรมแรกๆมีแต่คนพูดว่าให้ทำบุญกับนาที่ดี พอเนื้อนาบุญที่ดี จะช่วยหนุนผลบุญที่เราทำไปให้งอกงามทวีคูณ เอาตรงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่านาที่ดีเขาดูกันยังไง แต่อยู่มาเรื่อยๆมันก็เริ่มจะเข้าใจ รอบนี้คุณแม่พามาออกโรงทานครับ ตื่นแต่ตี 4เลย มาช่วยคุณแม่ทำอาหาร เลี้ยงพระทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเพล ดูทุกคนตั้งใจสิครับ คือสุดท้ายแล้วเราไม่มีทางรู้เลย ว่านาบุญที่ดีเขาดูกันยังไง ถ้าเราไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ถ้าใครว่างอยากเชิญมาปฏิบัติธรรม ที่มูลนิธิโพธิวัณณา ฉะเชิงเทราด้วยกันนะครับ แล้วหวังว่าสักวัน จะมองเห็นเนื้อนาบุญที่ดี เหมือนกับที่เราเจอ นะครับ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร